ยิ้มและไม่ใจสู้หมู่มวลเพศภัย ไปก็ทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน
ผมอยู่แต่ในบ้านประมาณ18 ปี เพราะว่าเรา เป็นคนพิการแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือตัวเองได้ยังไงอย่างนี้ครับ ถ้าเราคิดว่าลำบากก็ลำบากครับ มันอยู่ที่ใจของเราครับว่า ถ้าเราว่าไม่ลำบากมันก็ทำไปได้ แต่ส่วนมากคนนี่จะ ติดอยู่ที่ใจ ทำยังไงให้อยู่แบบคล้ายๆคนปกติให้ได้ ผมสงสารแม่ครับสงสารครอบครัว ว่า มาดูแลเรา แล้วก็อยากช่วยครอบครัว
สวัสดีค่ะพบกับน้องกัญญารัตน์ในรายการยิ้มสู้สารคดีเสริมสร้างรอยยิ้มเพิ่มความดีให้กับสังคมนะคะเมื่อตอนที่แล้วน้องพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคุณลอนสันโหลคำกันแล้วสำหรับจิตรกรปลายเท้าที่หัวใจของเขานะคะไม่เคยท้อแท้ไม่เคยสิ้นหวังค่ะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้พิการนะคะแต่ว่าเขาไม่เคยคิดว่าความพิการนั้นจะมาเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิต ที่สำคัญก็สามารถที่จะสร้างกำลังใจให้กับตัวเองยิ้มสู้กับชีวิตของตัวเองแล้วก็ช่วยสร้างกำลังใจให้กับเพื่อนผู้พิการด้วยกันค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะการให้กำลังใจตัวเองเท่านั้นคงไม่เพียงพอแต่ว่าผู้ที่อยู่รอบข้างนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเสริมสร้างกำลังใจให้กับเขาผู้ที่เป็นแรงจูงใจเป็นแหล่งกำลังใจให้กับคุณลอนสันนั้นมีใครกันบ้างวันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ด้วย คุณลอนสันคะที่ผ่านมานั้นตัวคุณลอนสันเองก็พยายามที่จะสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง นอกจากตัวคุณลอนสันแล้วยังมีใครที่เป็นแรงใจเป็นแรงกำลังสำคัญที่ทำให้คุณลอนสันนั้นต้องลุกขึ้นมาสู้กับชีวิต
ก็เป็นแม่เนี่ยนะครับ คือแม่นี่คือ จะให้กำลังใจผมเสมอว่า ไม่ว่าลูกเป็นยังไงแม่ก็รัก ผมก็เลยอยากจะให้แม่ ไม่เป็นห่วงก็เลย จะทำอุปกรณ์ทำอะไรช่วยเหลือตัวเองครับ ก็ให้แม่ ได้สบายใจครับ
ทางด้านของคุณแม่คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่คลอดลูกออกมาแล้วรู้ว่าลูกพิการ
รู้สึกเสียใจแต่ว่าเขาก็ว่า ลูกเกิดมาบ่มีแขนเนาะไปปล่อยไปถิ่มซะว่าซั่น แม่ก็ เว้าบ่ได้มีแต่ไห้
แล้วแม่คิดอยากจะเอาทิ้งจริงๆเหมือนที่คนอื่นแนะนำไหม
ไม่ได้เอาทิ้งค่ะ แต่รู้ตนสงสาร เกิดมาแล้วก็เลี้ยง
เลี้ยงยากไหมคะ
ยากเติบอยู่แต่น้อยคนมาเบิ่งจนว่าเฮียนพัง แบบว่าคนขึ้นมาหลายแล้วก็ยังแต่แม่ลูกค้างอยู่เฮียนซะแม่นเฮียนบ่พังหอต่ออยู่ต่อมาได้อายุได้18 ปี ทางศูนย์เขาก็รับว่าอยากได้คนพิการเราก็เลยไปติดต่อ มีพยาบาลพาไป แจ้งไปเขาก็เลยมารับไป แม่ก็ไปส่ง
แล้ววันนี้ พอตัวคุณลอนสันเองรู้ว่าอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระของแม่ก็พยายามที่จะลุกขึ้นมาทำทั้งอุปกรณ์ช่วยเหลือตัวเองบ้างแล้วก็การเข้ามาเป็นจิตรกรวาดภาพ คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็บ่รู้สึกจั่งใดก็ว่าดีใจลูกเฮ็ดได้ตั้งแต่กี้วาดภาพการ์ตูนเนาะแผ่นละบาท ก็ไปวาดอยู่ศูนย์นอนอยู่นำเพิ่นอยู่ศูนย์วังสะพุง แม่ก็มาเฮ็ดซอยใส่ซองใส่หยังซอยแบบว่าคันเอาหลาย400 500ก็ได้เฮ็ดซอยลูกนะคือโตน
ตอนนี้ยังมีอะไรที่ยังห่วงเขาอยู่ไหม
ไม่ห่วงค่ะ ว่าเราทำได้เฮ็ดได้แล้วก็บ่ห่วงปานใดก็เบาไปภาระไปอย่าง
คุณลอนสันอยากจะพูดอะไรกับคุณแม่ด้วยไหมคะ
ก็ ขอขอบคุณคุณแม่ที่เลี้ยงผมมา ที่ท่านไม่ รังเกียจแล้วก็ ที่ท่านไม่ เหมือนกับชาวบ้านเขาพูดว่าให้เอาทิ้งให้ฆ่าทิ้ง ก็ผมภูมิใจ กับคุณแม่มากว่า ถึงลูกจะเป็นยังไงก็ยังรัก ยังให้กำลังใจ ผมมีทุกวันนี้ก็เพราะครอบครัวแล้วก็พ่อแม่
เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำการ์ดกันบ้างนะคะ ในส่วนของการทำการ์ดก็จะวาดรูปลงไป อันนี้กระดาษที่ใช้เป็นกระดาษสา
ครับ
วาดแล้วก็ตัดออกมาเป็นรูปทรงต่างๆวันนี้การตัดนี่ยังใช้
ครับ
นิ้วเท้า
ครับ
ฝึกนานไหมคะ
ก็นานอยู่ครับ
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายท
ตอนฝึกนี้ก็คือ ลองหัดเองเลยเหรอคะ
ครับ ครับ ว่า ทำยังไงเราจะ ตัดให้ได้สวยที่สุดนะครับ
นี่จริงๆแล้ว คุณจอห์นสันต้องใช้สมาธิอย่างมาก
ครับ
ฝ่าลุทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง
แล้วอุปกรณ์ตัวนี้คืออะไรคะเนี่ย
ไอ้ตัวนี้คือตัว ทากาวแล้วก็เอาตัวนี้ช้างมาใส่ ครับ
ทำไมถึงต้องประดิษฐ์อุปกรณ์ตัวนี้ขึ้นมาล่ะคะ
เพราะว่าเวลาเราใช้เท้าติดอย่างนี้กาวมันจะติดเท้า
อ๋อ
แล้วก็ติดยาก ทีนี้ เรา มันก็จะตรงด้วยครับ
ก็คือใส่ตัวช้างลงไปก่อน
ครับ
แล้วเราก็ เอากาวใส่ลงบนตัวช้าง
ครับครับ
คือใช้เท้าเร็วกว่า
ครับ
จริงๆตอนแรกก็คือใช้ตัวนี้กดเอา
ครับที่แรกว่าจะกดลงนี้มัน ไม่ทันใจ
<laughs> เลยใช้เท้า
ครับใช้เท้า
กดเลยนะคะ แล้วก็ออกมา
แล้วมันก็จะออกมาแล้วมันจะตรง ใส่อย่างนี้ครับ
ค่ะ
บางทีเราติดมันจะไม่ตรง
ก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
สวยงาม นอกจากที่ วาดภาพได้แล้ว
ครับ
เรามีการต่อยอดยังไงต่อไปหรือเปล่า
ก็ต่อยอด ความคิดของผมก็อยากจะเป็นครูสอน
อืม
ให้กับผู้พิการที่เขาอยากเรียนเหมือนกับผมที่ไม่มีโอกาสเข้าไปเรียนศิลปะ
อืม
อย่างนี้ผมกำลังทำโครงการอยู่ อยากจะ ไปสอนผู้พิการ ให้เขาที่เขาชอบศิลปะให้เขาได้เรีย
อืม
นบ้าง แต่ก็ ฝันอยู่ยังไม่ได้ทำ
ค่ะ
แล้วก็คนปกติด้วยที่คนยากจนที่เขาไม่ ค่อยได้เข้าไปเรียนด้วย
อืม
ตามหมู่บ้านคำว่าครู
อืม
ต้องเข้าใจ ในนักเรียนที่จะเรียน คนปกติอย่างนี้ครูปกติไม่เข้าใจกับผู้พิการ
อืม
จะสอนแบบไหน เขาสมมติว่าเขาไม่มีมือ
อืม
เขาใช้เท้า แต่ผมก็ไม่มีมือเขาผมใช้เท้าผมก็สามารถบอกเทคนิคเขาได้
อืม
ทำได้อย่างนี้
ก็คือเหมือนเข้าใจผู้พิการด้วยกันเองว่าต้องการยังไง
ครับเข้าใจ เข้าใจ ครับ
แล้วทำยังไงถึงจะเหมาะ
ครับถึงจะเหมาะ
นอกจากกำลังใจอันยิ่งใหญ่จากคุณแม่ของคุณลอนสันแล้วนะคะก็ยังมีกำลังใจที่คุณลอนสันได้รับจากทางด้านของท่านอาจารย์วิริยะและคุณมณี Namsiripongpun แห่งมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการแต่จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้น้องก็อยู่กับผู้ที่มีบทบาทสำคัญ และก็เป็นแรงจูงใจให้กับคุณลอนสันโหลคำนะคะทางด้านนี้ท่านอาจารย์วิริยะและคุณมณี Namsiripongpun ค่ะแห่งมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการส่วนทางด้านนี้นะคะท่านผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลยนะคะคุณนพดลทุลีจันทร์ค่ะ คุณลอนสันได้ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าได้กำลังใจสำคัญจากทางด้านของมูลนิธิคุณมณีได้ให้อะไรได้มอบอะไรให้กับคุณลอนสันคะ
ก็ได้มอบกระท่อมน้อยหลังนี้นะคะ ให้กับคุณรอนสันนะคะ ค่ะ
กระท่อมที่เรากำลังนั่งกันอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อะไรเป็นแรงจูงใจที่ทำให้คุณมณีสร้างกระท่อมตรงนี้ให้กับคุณลอนสันคะ
พอดีเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยที่มาเยี่ยมที่บ้านคุณรอนสันนะคะ
ค่ะ
พี่ก็เดินมาด้านหลังบ้าน ด้านหลังบ้านก็มาเห็นกองไม้อยู่กองหนึ่ง
อืม
ก็เลยถามคุณรอนสันเนี่ย ไม้เนี่ยไว้ทำอะไรคะ
ค่ะ
คุณรอนสันก็บอกจะเก็บสะสมไม้นี้เอาไว้สร้างบ้าน
โอ้โห
มูลนิธิสร้างกระท่อมนี้ให้คุณรอนสันตามที่ อยากได้นะคะ
อืม
โดย ให้ผอ.นพดลเนี่ยในการช่วยดูแล
ทางด้านของท่านผอ.
ผมก็ได้มาสำรวจว่าท่านคุณรอนสันเนี่ยต้องการอะไรบ้าง ครับแต่ว่า ผมน่าชื่นชมครับเพราะว่าคุณรอนสันเนี่ยได้ตเตรียมอะไรไว้ มากมายไว้อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยท่านได้จัดเตรียมไว้เยอะแล้วพอสมควรแล้ว
อืม
นะครับมูลนิธิก็เข้ามาช่วยเหลือ บางส่วนเท่านั้นโดยการมาช่วยสร้างนะครับช่วยอุปกรณ์บางส่วนที่ให้เป็นกระท่อมเพราะว่าคุณรสันต้องการที่จะมีกระท่อมน้อยเนี่ยเอาไว้เพื่อจะสร้างสรรค์จิตรกรรมเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
ในเรื่องของการวาดภาพได้อย่าง มีอารมณ์แล้วก็มีความสุขในการเรื่องการ วาดภาพของเขา
ส่วนทางด้านของมูลนิธิเห็นบอกว่ามีโครงการที่จะทำขึ้นมาการอะไรคะท่านอาจารย์วิริยะ
ครับคือที่ คุณมณีได้กล่าวไว้ครั้งแรกว่าเรามาหาคุณรังสรรค์ครั้งหนึ่งแล้วพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโครงการที่ทางมูลนิธิต้องการจะสร้าง
ค่ะ
หอศิลป์นะครับเพื่อเป็นที่แสดงผลงานศิลปะ ของคนพิการดีเด่น ทุกประเภททั่วประเทศไว้ที่มูลนิธินะครับก็มาคุยกับคุณรังสรรค์ ว่าคุณรังสรรค์จะช่วย วาดภาพ สวยๆนะครับให้กับ ทางมูลนิธิ นะครับสักภาพหรือหลายภาพได้ไหม
ค่ะ
นะครับ ซึ่งคุณรังสรรค์ก็ตอบรับเป็นอย่างดีนอกจากนั้นก็ยังขอคุณรังสรรค์ว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่คุณรังสรรค์คิดเอาไว้เนี่ยเยอะแยะมาก
อืม ค่ะ
นะครับและเราจะได้เอา เรื่องราวนี้เนี่ยไปเผยแผ่ให้ ผู้คนทั่วไปได้ชมกัน
ค่ะ
และทีหลังใครทราบว่า มีคนพิการในทำนองเดียวกับคุณรังสรรค์จะได้ทราบว่าอ๋อจริงๆแล้วยังมีเครื่องไม้เครื่องมือหลายอย่างที่จะ เอาไปช่วยเหลือในการดำเนินชีวิตประจำวันได้โดยที่ตัวเองไม่ลำบากจนเกินไป
ค่ะ
โดยมี คุณรังสรรค์คอยเป็นผู้ชี้แนะครับคุณรังสรรค์เองก็มีน้ำใจนะครับรับปากกับทางมูลที่ว่ายินดีที่จะไปเป็นครูสอน วาดภาพให้กับเด็กพิการเป็นครั้งคราวได้ถ้า ทางมูลที่ สามารถที่ จะจัดหลักสูตรนะครับให้กับเด็กพิการซึ่งจะเป็นเด็กพิการอย่างเดียวกับคุณรังสรรค์หรือไม่เป็นอย่างเดียวกับคุณรังสรรค์ก็ได้อันนี้ก็เป็นน้ำใจนะครับ ทีนี้ผมก็บอกคุณรังสรรค์ว่ากรุณาเลยนะครับ พยายามวาดภาพ ให้ทางมูลที่เนี่ยสวยที่สุดสักหนึ่งภาพ
ค่ะ
นะครับจะใช้เวลานานสักเท่าไหร่
ค่ะ
นะคุณรังสรรค์บอกว่าสัก 4-5 เดือน
อืม
นะครับ ก็เลยขอความกรุณาคุณรังสรรค์ว่า ลองใช้เวลาสัก 4-5 เดือนเนี่ยวาดภาพอะไรก็ได้
ค่ะ
ที่คุณรังสรรค์เห็นว่าสุดฝีมือของคุณรังสรรค์เองเพื่อที่จะมอบไว้กับทางมูลที่แล้วทางมูลที่ก็จะเอาภาพนี้
ค่ะ
ไปแสดงพร้อมกับ ประวัติเรื่องราวของคุณรังสรรค์เพื่อให้คน มาเยี่ยมชมมูลนิธิได้เห็นว่า คนพิการเราเนี่ย ยังมีความสามารถนะฮะ ถ้าได้รับโอกาส อย่างคุณรันสันได้รับโอกาสนะครับจาก หลายท่านที่เข้ามาสนับสนุน
อืม ค่ะ
นะครับให้ ได้วาดภาพแล้วเอาภาพนี้ออก จำหน่ายก็มีคนมาซื้อกันมากมาย
ค่ะ
ก็ทำให้คุณรันสันขยันวาดภาพแล้วก็ มีรายได้นะครับและเราก็อยากเอาความสามารถนี้นะครับ
ค่ะ
ที่ไปสร้างความตระหนักรู้ซึ่งเป็นงานหลักงานหนึ่ง ของทางมูลนิธิเพื่อให้ สังคมได้เห็นความสามารถ ของคนพิการโดยทั่วไปนะครับว่า
อืม
คนพิการ มีความสามารถนะครับที่จะ ทำอะไรได้มากมาย
ในส่วนของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลยมาพบหรือว่ามาเจอคุณลอนสันได้ยังไงคะ
ครับ สำหรับบทบาทหน้าที่ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเลย นะครับ ก็มีบทหน้าที่ในการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม แล้วก็ฟื้นฟูบำบัดให้กับคนพิการภายในจังหวัดเลยนะครับ โดยการที่เราจะ ฟื้นฟูในศูนย์ แล้วก็ฟื้นฟูที่บ้านนะครับ
ค่ะ
ในการฟื้นฟูที่บ้านเราก็ส่งเจ้าหน้าที่ออกมาดูแลเด็กพิการตามบ้านคุณรอนสันนั้น มีความพิการอยู่ก็จริงอยู่แต่มีอายุมากแล้วนะครับแล้วก็ได้มีอาชีพโดยมีการวาดภาพนะครับด้วยปลายเท้า
ค่ะ อืม
นะครับเราก็เห็นว่าโอเคเรา เมื่อพบตรงนี้แล้วนะครับเราก็มีการช่วยเหลือว่าคุณรอนสันต้องการช่วยเหลืออะไรบ้างต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างนะครับให้ติดต่อกับศูนย์การศึกษาพิเศษ
ค่ะ
คุณรันสันนั้น ถึงแม้ไม่มีมือนะครับก็ต่อสู้ชีวิตแล้วก็มีความสุขอย่างที่ เราเห็นอยู่ที่วันนี้เพราะฉะนั้น ความสุขของมนุษย์นั้นอยู่ที่ ใจนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ร่างกายความพิการเนี่ยอยากให้สังคมไทยเข้าใจมากขึ้นว่าความพิการนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคน ที่พิการจะรู้สึกว่าพิการมากน้อยแค่ไหนเนี่ยรู้ขึ้นอยู่กับ สภาพของสังคมเองนะครับถ้าสังคม
ค่ะ
ไม่สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกเอื้อ ให้กับคนพิการใช้ประโยชน์ได้หรือมีเจตคติต่อคนพิการในทางที่ไม่สร้างสรรค์ นะครับชีวิตของคนพิการก็เหมือนกับเป็นคนที่มีเวรกรรม
ค่ะ
นะครับแต่ถ้า คนในสังคมมีเจตคติสร้างสรรค์เอื้ออาทร นะครับคอยเกื้อกูลซึ่งกันและกันทำสภาพแวดล้อมต่างๆคนพิการจะไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองพิการ
ค่ะ
นะครับและจะรู้สึกว่าตัวเองก็สามารถอยู่อย่างมีความสุขในสังคมนี้ได้เหมือนอย่างที่ผมรู้สึกอยู่ทุกวันนี้
อืม ค่ะ
ผมก็ขออยากจะฝากสองเรื่องนี้ไว้กับท่านผู้ชมด้วยครับ
ค่ะ โอ้เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยนะคะอันดับแรกเลยผู้พิการต้องให้กำลังใจตัวเองก่อนนอกจากนั้นคนในสังคมก็ต้องเปิดโอกาสแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับผู้พิการด้วยเอาละค่ะเมื่อสักครู่นี้เราบอกกันแล้วนะคะว่าวันนี้ทางมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการมาที่นี่ก็เพื่อที่จะมารับภาพที่คุณลอนสันเตรียมไว้ให้ภาพนั้นจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือภาพที่คุณลอนสันโหลคำนะคะคือจิตรกรปลายเท้า ที่บรรจงสร้างสรรค์ขึ้นมาให้กับทางด้านของมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการค่ะ
ครับท่านผู้ชมที่ต้องการชมภาพนี้ด้วยสายตาตัวเองนะครับหรือต้องการบริจาคเงินสนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการติดต่อมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการได้นะครับโดยเบอร์โทรศัพท์ 028860206 4332744 นะครับ
เอาละค่ะอย่างที่ได้สัญญากับคุณผู้ชมไว้แล้วนะคะว่าวันนี้คุณลอนสันจะพาน้องแล้วก็คุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่จังหวัดเลยจะพาไปเที่ยวที่ไหนคะ
ก็มีที่เที่ยวเยอะแยะครับ ผมจะพาคุณน้องไปเที่ยว เดี๋ยวไปเจอกันที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดเลยของเราครับ
เอาล่ะจะเป็นที่ไหนบ้างนะคะตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม
ก่อนที่ตะวันลับขอบฟ้าไป เพื่อเตรียมสู่อีกวันที่สดใส อุปสรรคนั้นยังคงมีอีกมากมาย ขอจงมั่นใจและเดินต่อไปแม้ไม่มี มือเพื่อจับต้องแม้ไม่มี ขาเพื่อก้าวเดินแม้ไม่มี ดวงตามองเห็นแม้ไม่มี
ครับผม มีดอกไม้มอบให้คุณน้องครับ
เสียงไม่ได้ยิน
ครับ
ขอบคุณมากเลย
ครับ
แต่หัวใจของฉันก็ยังสีแดง
ค่ะ น่ารักไหมคะคุณผู้ชม
ยังคงมีแรงเพื่อสู้ต่อไปอาจจะเหนื่อยและท้อบางคราวอ่อนไหว โปรดจงมั่นใจและยิ้มสู้กับมัน
และนี่ล่ะคะเนี่ย โอ้ ที่นี่มีมะคาเดเมียด้วยเหรอคะ
ครับที่นี่ก็ปลูกได้ครับ
โอ้นี่ว่าปลูกได้แต่ประเทศออสเตรเลียปลูกได้แต่เมืองนอกอันนี้คือผลิตที่นี่เลย
แม้ทางนั้นยังอีกไกล
ครับที่นี่เลยครับ
น่าสนใจ
เรา
เพียงในใจ
มาก
กำลัง
เธอมีศรัทธา
ปลูกเริ่มปลูก
เปลี่ยนศรัทธานั้นเป็น
ให้ ไอ้คนที่มาท่องเที่ยว
พลังอันยิ่งใหญ่ ขอเพียงเธอยิ้ม
ครับ
แล้วก็คือเอาไปทำเป็น
สู้กับชีวิตแม้ไม่มี
ขนมขบเคี้ยวอื่นๆเยอะแยะ
มือเพื่อจับต้องแม้ไม่มี ขาเพื่อก้าวเดินแม้ไม่มี ดวงตาให้มองเห็นแม้ไม่มี เสียงไม่ได้ยิน แต่หัวใจของฉันก็ยังสีแดง ยังคงมีแรงเพื่อสู้ต่อไป อาจจะเหนื่อยและท้อบางคราวอ่อนไหว
835 บาท
ก็จงมั่นใจและยิ้มสู้กับมัน
พอดีผม ยังไม่ได้เอาตังค์มาครับ
อ้าว คุณลำพันธ์ไม่เอามา
แต่
ครับ
เอาน้องไม่ได้เอามา
หัวใจของฉันก็ยังสีแดง
ทำไงล่ะคะเนี่ย
ยังคงมีแรงเพื่อสู้ต่อไป
ไอศกรีมชาโต้มาแล้วค่ะ มีรสอะไรบ้าง
อาจจะเหนื่อยและท้อบางคราวอ่อนไหว
มีกุหลาบมอนองุ่นช็อกโกแลตมะพร้าวแล้วก็มะม่วงมหาชนกค่ะ อันนี้จะเป็นไอศกรีมไข่แข็งนะคะ
ก็จงมั่นใจ และยิ้มสู้กับมัน
จะเป็นไอศกรีมผลไม้ค่ะ
อ๋อมีสองแบบนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณรอนสันเอาอะไรคะ
เอากุหลาบมอญครับ
กุหลาบมอนนะคะ
กุหลาบ
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง ฝ่าลุทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ยายนึกกลัวหวาดเกรงยิ้มสู้ คนเป็นคนจะจน หรือมี ร้ายหรือดีต้องมีหวังอยู่ อย่ามันมาพา ลบหลู่ ยิ้มและไม่ใจสู้หมู่มวลเพศภัย ไปกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
สันเหนื่อยไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เหนื่อยเลย ถ้าเกิดโอกาสหน้าได้แวะมาที่จังหวัดเลยอีกอาจจะแวะมาเยี่ยมคุณลอนสันอีก
ครับยินดีครับยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะชีวิตของคุณลอนสันเองคงจะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับหลาย
ครับ
ๆ ท่าน ดูชีวิตของคุณลอนสันแล้วนะคะคงจะทำให้มีกำลังใจมากขึ้น และรายการยิ้มสู้ของเรานะคะ จะพาชีวิตของใครมาให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกันอีก ก็ติดตามได้ที่นี่ค่ะ วันนี้น้องและก็คุณลอนสันต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
คนเป็นคนจะจน หรือมี